ไร
สั่นไว้สั่นไว้ไล่ต่อไปด้วยด้านนี้แล้วมือวางจังหวะนี้ไป ขวาส้น มองของหนูนะส้นปลาย ส้นเหมือนเดิม เราลากฝั่งนี้เธอ ยัดก็อย่างอันนี้ต้องเน้นซ้ายฮาดาชาดาชาดาชา ให้ร้องฝั่งนี้เธอดาชาดาชาดาชา เขาจะเปลี่ยนมือแล้วเราไม่ต้องใช้มือนั้น ชาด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 าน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 าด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 า ห้าหกคนต้องนิ่งมากอ่ะเนี่ย ชื่อดื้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 อ เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเต้นทั้งตัวเราเต้นน้อยๆแต่ว่า ส่วนที่ใช้พร้อมๆกันสวยได้ห้าสิบแปดชาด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 า เท่กว่า
อันตบอันนี้ปุ๊บก็
นี่ไงเพลงกันนะ มา ไม่ต้องสั่นเร็วมากไลฮิฮิฮิ
ให้มันลงจังหวะใช่ไหม
ห้าหกเจ็ดใช่ไม่งั้นเราจะร้องไม่ไหวถ้าสั่นเร็วอันนี้ทำได้น้อยเลยนะรักนะนะนะเราตบแน่ๆนะหกเจ็ดแปดไม่ต้องไปไกลห้าหกเจ็ดแปดดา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  ชาดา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 ดาดาดามองฝั่งนู้น ดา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 ชาดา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 ดาชาดา ชาดาปะ ชาดาชาดาชาดาดาชา
ตะระตะระตะระ
อ้าวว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 ้าว
ป้าวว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 ้าว
feel มาว้าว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 
ตัง
feel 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 ไว้ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อต่อหลัง วิ่งจ็อกกิ้ง ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตึ๊ด วิ่งปกติอย่าไปซีเรียสว่าจะต้องเป็นท่าห้าจะแบบชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อยกเข่าสูงนิดนึงห้าหกเจ็ดแปดชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อ
เริ่มซ้ายรู้รู้ขาขวา
เริ่มซ้าย เราก้าวขาขวาก่อนไง ชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อดื้อ ใช่ห้าหกเจ็ดแปดชื่อดื้อดื้อไม่ต้องมีเอวตัวไม่ต้องเอวตัวห้าหกเจ็ดแปดชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อ ชื่อดื้อพุพุ ย้ำซ้าย ขวาย้ำซ้ายซ้ายย้ำขวา ชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อดื้อ ขาดาดา อะไรของแกเอาใหม่ดาดา ดา เอาใหม่ขวา ชื่อ ขวา ย้ำ เราเหยียบขาข้างนึงจะลอยขึ้นฮึบ ฮึบ เห็นไหมขาตึงฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
อ๋อ
ห้าหกเจ็ดป่ะฮึบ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 ผิดดื้อแกเร็วแกเร็วแกห้าหกเจ็ดป่ะฮึบฮึบผิดขาขวาลงขาซ้ายงอขึ้นฮึบ แล้ว ย้ำด้านนี้ลงฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบไอ้ชื่อชื่อดื้อชื่อขาขวาขึ้นชื่อชื่อดื้อชื่อชื่อดื้อ ชื่อชื่อดื้อชื่อชื่อดื้อ ซ้ายขึ้นซ้ายขวาขึ้นขวาตัว เราเราไปคอคิดจังหวะแอนแล้วเราจะไปชอบคอมจังหวะ
อืมครับ
ชื่อชื่อดื้อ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 ชื่อขึ้นบนชื่อขึ้นบนทำไมตัวไม่เหมือนกัน
นั่นแหละ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ เฮ้ย ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อชื่อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อดื้ออันนี้ถูก
อ๋อแม่บิ๊ก อ๋อ
ห้าหกเจ็ด
นึกออกครับ
ไม่ถูก ชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อชื่อชื่อขวาบนขึ้นชื่อเฮ้อเฮ้อเวลาเหยียบตัวจะดีดขึ้นเพราะมันถูกดีดดี และเอาพอดีอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องยกขาขวาขึ้น แอนยืดคู่เลย งอยืดคู่งอ งอ ยืดคู่อ่ะขาซ้ายมันขึ้นมายืดคู่ยืดทั้งสองคู่ คู่งอ ทำอย่างนี้ งอเอ้ย งอยืดงอยืด พอเหยียบเนี้ยแค่นี้เองแค่มันลอยขึ้นมาแค่นี้เอง ฮึบ ฮึบ ฮึบคนละขากันแล้วขาขวาไป และยืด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  ยืด ยังงอขาขวาขึ้นมา ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายดีขึ้นอย่าย่ำขาขวา อย่าทำอย่าทำอย่างนี้ เนี่ยเราทำอย่างนี้อยู่ เห็นปะทำแค่ ใช้ข้างเดียวใช้ข้างเดียวตลอด ซ้ายซ้ายใช้ซ้ายหนึ่งสองสามและ และ ยืดและใช้ข้างเดียวตลอดไม่ต้องยกขาขวา และไปห้าหกไปและยืดและยืดยืดยืดไปและ และ
อ้าวมีสมประกอบครับ
และยืดไม่เราโฟกัสสองขาเท่ากัน
อ๋อ
จริงๆมันต้องโฟกัสด้านเดียว บางคนก็
โอ้เครียดเลยท่านี้
ทำแค่นี้ก่อนทำแค่นี้ก่อน ย่ำย่ำถีบและถีบนั่นแหละถูกละ อย่าให้ความสำคัญขาขวาเพราะเราใช้ขาซ้ายในการเดินอยู่เราเดินด้วยขาเดียวเราเดินด้วยขาเดียวขาหลังแค่ลากมา ถ้าเราทำสองทีสองข้างปุ๊บมันจะเพิ่มน้ำหนักให้กับขาซ้ายคล่อมจังหวะไป เราเดินด้วยขาเดียวเรียกว่าท่ากระต่าย ขาขวาลืมไปได้เลยไปไหนก็ขาเดียวก็ได้ อ่ะพอข้างขวาบ้างข้างขวาบ้าง ถูกนี่คือถูกเลย นี่คือถูกเลย
ขาขวาทำได้ซ้ายทำได้
อ่ะลองทำขาขวาดิ ย่อขึ้นย่อยืดย่อยืดนั่นแหละดีมากอันนี้ดี พลิกตัวกลับมาทำข้างซ้ายไป
ขาผมไม่เท่ากันเหรอ
ย่อเยอะจริงเหรอ นี่ได้แล้วนี่ไง แค่นี้เอง
อ๋อ
เราใช้ตัวดรอปด้วย ลองใหม่ข้างขวาสลับมาห้าหกเจ็ดแปดข้างขนาดข้างขนาดโทษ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 พี่งงไปแล้วด้วยห้าหกเจ็ดแปดข้างถนัด ชื่อ อย่าลากแกทำไมต้องลากเรา
ครูผมเห็นครูลาก
and two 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 เยอะนี่ฮะเรียนฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบซ้ายบ้างหนึ่งสองไปชึบชึบย่อตัวตัวดันอย่าเป็นม้า ข้างยกศอกขึ้น ดีอย่างนี้หรอกว่ะอย่าอย่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นม้า ฝึกอย่าทำให้ ข้างเอาศอกขึ้นโอเคคราวนี้ทำสองข้าง มันจะเป็น ซ้าย หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด ทำซ้ำนะ เก้าและถีบและเก้าและถีบและเก้าและขึ้น เก้าและขึ้น เก้าและขึ้นเก้าและขึ้น เก้าและขึ้น เก้าและขึ้นเก้าขึ้นเก้าขึ้นเก้าขึ้น ช้าใหม่ เก้าและดันขึ้นเก้าและดันขึ้นเก้าและดันขึ้นเก้าและดัน
ว่าเนี่ยยากครูยากกว่าทั้งหมดเลย
ห้าหกเจ็ดไม่ยากไม่ยากเราแค่มันแค่จะสับสนเท่านั้นเองห้าหกเจ็ดแปดเก้าและดัน เก้า เก้าและ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดห้าและหกเจ็ดและแปดทำอย่างนี้ห้าหกเจ็ดแปดห้าและหกเจ็ดและแปดห้าและหกดีขึ้นมากข้างขวาได้ข้างซ้ายยังข้างขวาได้ ย่อตัวเข้าย่อตัวเข้า เอาข้างขวาก่อนหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดชื่อ ชื่อดื้อ ลองไม่ยกขามากทำแค่นี้ ทำให้ชิน ตื้อดื้อดื้อตื้อชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อตื้อชื่อดื้อดื้อเน้นขาย่ำ ชื่อดื้อชื่อดื้อดื้อชื่อ เราทำอย่างนี้หรือเปล่าเราทำอย่างนี้ ใช่ป่ะ
ครับ
ซึ่งไม่ถูก มันต้องมีขาหนึ่งที่เป็นน้ำหนักหนักกว่าอันนี้คือผิด นี่คือย่ำสองขาปลายเท้าหมดย่ำ วางขาที่สองวางจะยันขึ้นลงวางยันขึ้นวางยันขึ้นวางยัน ห่างห้าหกเจ็ดไปวางยันขึ้นวางยองยันวาง
โอ้
ชื่อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อดื้อชื่อดื้อดื้อขาชิด
ครูเปลี่ยน
ทำนี้ก่อนห้าหกเจ็ดแปดข้า
เครียดเลยท่านนี้
มันคืออันเดียวกันนะมันคืออันเดียวกันนะเนี่ย
นะครับ
มันคืออันเดียวกันนะ กระโดดกระโดดกระโดดมันคืออันเมื่อกี้แต่แค่กระโดดไป เก้าดัน เก้าชิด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 แค่กระโดดก่อนไปกระโดด กระโดด กระโดดกระโดดกระโดดแล้วยก ข้างขวาก่อนกระโดดแล้วยกกระโดดแล้วยกกระโดดแล้วยก กระโดดกระโดดมันคือกระโดดกระโดดอะ กระโดด กระโดด